สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนัง Slow West เรื่องราวของนักล่าค่าหัวต้องคุ้มกันชายหนุ่มเดินทางไปหาหญิงสาวคนรักแต่มันซับซ้อนมากกว่านั้นเรื่องราวจะเป็นยังไงก่อนชมคลิปขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดในปี 1870 เจ หนุ่มน้อยอายุ 16 ปี เขาเดินทางจากดินแดนที่เหน็บหนาวของสกอตแลนด์มุ่งสู่อเมริกาเพื่อตามหาหญิงสาวอันเป็นที่รัก เธอมีนามว่าโรส ภายใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืน เจมองดูหมู่ดาวบนท้องฟ้าและเอ่ยว่าเพกาซัสหมีใหญ่ มังกร อันโดรเมดา เขาใช้ปืนเล็งยิง พร้อมจินตนาการว่ามันส่องแสง ก่อนที่หนุ่มน้อยจะผล็อยหลับไป พอตื่นยามรุ่งเช้า เขาพับเก็บที่นอนเป็นอย่างดีก่อนจะมองดูเข็มทิศแล้วก็ออกเดินทางต่อ ซึ่งก็เจออะไรต่อมิอะไรครับทั้งชาวอินเดียนแดงหลายคนพร้อมกับควันมหาศาลหลังจากเดินทางมาสักพักใหญ่หนุ่มน้อยลงเดินจูงม้าตัวเขาเนี่ยเปื้อนไปด้วยขี้เถ้าดูขาวโพลนไปหมดพอเดินมาได้ไม่ไกลเท่าไหร่เขาก็เห็นต้นตอของควันไฟเป็นกระโจมของอินเดียนแดงที่ถูกเผาจนไม่เหลือซากพอเดินมาอีกสักพักเขาก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดมีชายอินเดียนแดงคนหนึ่งวิ่งมาหยุดที่ตรงหน้าแต่พอได้ยินเสียงปืนที่ดังไล่หลังมาเขาก็รีบวิ่งหนีไปเนื่องจากถูกทหาร3คนนี้ไล่พวกนั้นจ่อปืนใส่เจถามว่าผิวแดงหรือผิวขาวหนุ่มน้อยตอบกลับไปว่าเขาเป็นคนสกอตแลนด์ชายแก่สั่งลูกน้องตามชายอินเดียนไปพอสองคนนั้นไปไม่นานครับเสียงปืนก็ดังขึ้นอีกชุดชายแก่ยิ้มพอใจเขาสังหารมันได้แล้วเจพยายามบอกเขาคือบุตรของคุณหญิงคาเวนดิสเป็นเชื้อพระวงศ์สกอตแลนด์ชายแก่บอกทันทีแกมันไอเด็กสารเลวก่อนจะเดินเข้าหาหวังจะยิงปลิดชีพแต่ก็ถูกใครบางคนหยุดไว้เขาจ่อปืนใส่ชายคนนี้ชื่อว่าซิลาสเขาปิดหน้าเป็นนักล่าฆ่าหัวมือฉกาจครับซิลาสปลดปืนออกจากมือชายแก่ส่วนเจเนี่ยก็ตกใจมากพร้อมเล็งปืนใส่ซิลาสขอให้เขาวางปืนลงแต่ซิลาสไม่สนเขาเดินถอยหลังมาช้าๆปลดปืนจากมือเจอย่างง่ายดายก่อนจะยิงใส่ตาแก่ทว่าปืนของเจเนี่ยไม่มีลูกตาแก่ยิ้มหัวเราะซิลาสเลยใช้ปืนตัวเองยิงแสกหน้าตาแก่ดับคาที่เขาโยนปืนคืนให้เจเดินมาปลดถุงเงินออกจากศพหนุ่มน้อยเอ่ยถามว่าคุณต้องการอะไรอ่ะพวกนี้น่าจะเป็นทหารแต่ซิลัสบอกว่าไม่ใช่ตาแก่เป็นนักล่าอินเดียนแดงเขาเอาของมีค่าไปทั้งหมดและบอกเจถ้าไปทางตะวันตกเพียงลำพังอาจจะต้องตายแน่นอนเจต้องมีพี่เลี้ยงซิลัสก็เลยเสนอตัวเองหนุ่มน้อยเอ่ยถามมันปลอดภัยเหรอที่จะเดินทางไปกับนักฆ่าน่ะซิลัสบอกว่าแน่นอนก่อนจะเดินไปที่ม้าเจเขานำข้าวของออกเพื่อให้ม้าเนี่ยตัวเบาที่สุดครับนักฆ่าหนุ่มค้นกระเป๋าเจจนพบกับหนังสือขาดๆเล่มหนึ่งเจบอกว่ามันคือคู่มือสำหรับไปตะวันตกซิลัสทำหน้าเหยและโยนข้าวของทั้งหมดทิ้งไปเขาบอก50 ดอลลาร์สำหรับตอนนี้และอีก50 ดอลลาร์เมื่อแยกทางกันเจยอมตกลงเขามอบเงินก้อนแรกให้และบอกให้ไปส่งที่ป่าซิลเวอร์โกดก่อนเดินทางเจก็แอบไปเก็บหนังสือที่ถูกทิ้ง จากนั้นทั้งสองก็ออกเดินทางกันต่อ เจปัดเขม่าขี้เถ้าออกจากตัว เขาขี่ม้าไปขนานข้างซิลัสเอ่ยถามว่าคุณชื่ออะไร แต่อีกฝ่ายไม่ยอมบอก แถมสั่งให้เจเนี่ยถอยไปข้างหลัง ไม่งั้นได้กินลูกตะกั่วแน่ หนุ่มน้อยถามต่อ ทำไมคุณถึงต้องมุ่งหน้าไปทิศตะวันตก ซิลัสไม่ชอบคุยนักครับ เป็นเจที่พูดคนเดียว เขาเล่าถึงโรสและพ่อของเธอที่มาจากสกอตแลนด์ฝั่งตะวันตก มันเป็นความผิดของเจที่ทำให้ทั้งคู่ต้องเดือดร้อน ภาพตัดย้อนมาให้เห็น เธอคนนี้ชื่อว่าโรส สาวที่เจตามหาอยู่ เธอเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาครับ แต่ว่าเจเนี่ยคือตระกูลสูงศักดิ์ที่ตกหลุมรักกับเธอ ทั้งสองรู้สึกดีต่อกัน กลับมาปัจจุบัน พวกเขาผ่านทุ่งหญ้ากว้าง ระหว่างทางเนี่ยก็มีชาย3คนกำลังตีกลองร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานอยู่ เจหยุดม้าฟังสักครู่จนซิลัสผิวปากเรียก ระหว่างทั้งสองเดินทางก็มีกลุ่มคนแปลกหน้ากำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ไม่ห่าง ตกดึกหลังจากทานอาหารเสร็จเจก็ทิ้งตัวลงนอน เขามองท้องฟ้ายามค่ำคืน แต่แล้วก็มีเสียงประหลาดดังขึ้น ซิลัสสั่งเด็กหนุ่มเงียบก่อนจะหยิบปืนลูกซองเดินไปดู แต่ก็ไม่มีอะไรครับ เมื่อเดินกลับมาเนี่ยซิลัสหยิบเศษอาหารของเจโยนทิ้งลงในกองไฟ เขาบอกชายหนุ่มนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะช่วยเก็บกวาดของสกปรกนี้ให้ แล้วทั้งสองก็เข้านอน ในรุ่งเช้าของอีกวัน พวกเขาออกเดินทางกันต่อ ไปจนถึงซอกเขา ซึ่งมีโครงกระดูกที่วางขวางเส้นทางอยู่ จึงต้องออกแรงยกมันออก เจบอกซิลัส ในฤดูหนาวโรสคงผ่านมาเส้นทางนี้ เธอสวยและไม่เคยผิดคำสัญญา ซิลัสถามทันทีว่านายเคยนอนกับเธอหรือยัง เจมองซิลัสด้วยแววตาไม่พอใจเล็กน้อย ก่อนที่จะพูดคุณมันน่ารังเกียจ พวกเขาช่วยกันยกโครงกระดูกไปทิ้ง ก่อนจะเดินผ่านช่องเขาไป เดินทางมาสักพัก ซิลัสก็โยนถุงน้ำให้เจดื่ม เขาพูดขึ้นว่าอีกสักพักเนี่ยจะถึงร้านค้า เราจะพักดื่มกันที่นั่น ทั้งสองถึงร้านที่ว่าซิลัสบอกให้เจเอาม้าไปผูกไว้ที่หลังร้าน แต่ในตอนนั้นนักฆ่าหนุ่มเนี่ยกลับพบใบประกาศจับที่ตั้งค่าหัวโรส และก็พ่อของเธอติดอยู่ครับ เขาคิดในใจ คงมีแค่เจที่ไม่รู้เรื่องนี้ เธอมีค่าหัวสูงถึง 2,000 ดอลลาร์ ซิลัสฉีกกระดาษนั้นไป ในเวลานั้นก็มีบาทหลวงเดินออกมาจากร้าน เขาหันมองซิลัสด้วยท่าทางแปลกใจ ซิลัสเองเนี่ยก็มองไปยังกระเป๋าของอีกฝ่าย ซึ่งอาจจะมีปืนยาวในนั้น บาทหลวงเดินจากไป เมื่อเข้าไปในร้าน เจ้าของเป็นชายแก่ เขาให้ซิลัสวางปืนไว้ที่เคาน์เตอร์ ไม่นานเจก็ตามมา หนุ่มน้อยขอเจ้าของร้านเพื่อลองชุดสูทที่แขวนอยู่ ชายแก่ถือขวดเหล้าไปหาซิลัส แต่อีกฝ่ายไม่เอา เขาอยากได้เบคอน แต่ที่นี่กลับไม่มี เพราะว่าไม่ชอบเนื้อ เจ้าของร้านบอกซิลัสให้ซื้อกระสุนเผื่อไว้ เพราะมีใครบางคนหมายหัวนายอยู่ ในเวลานั้นเองครับ ซิลัสหยิบใบประกาศจับโรสออกมาดู ส่วนเจเนี่ยเขาก็กำลังลองชุดสูทแต่ก็พบว่ามันมีรอยเลือดที่ด้านใน แถมยังมีรูกระสุนอีกด้วย ไม่นานนัก มีชายหญิงคู่หนึ่งเดินเข้ามาในร้าน ชายแปลกหน้าสั่งผ้าห่ม เจ้าของร้านปีนขึ้นไปหยิบจากชั้นวาง พร้อมกับบอกภรรยาชายคนนั้นว่าเธอต้องจ่ายเงินก่อนจะหยิบของ แต่จู่ๆเธอก็ตะโกนบอกสามี ชายแปลกหน้าจึงหยิบปืนออกมาจากเสื้อ แท้จริงแล้วเนี่ยทั้งสองมาปล้นครับ เขาสั่งให้ส่งเงินมา เจ้าของร้านบอกถึงเขาจะให้เงินไป แต่ที่นี่ก็เป็นที่เดียวที่จะสามารถใช้เงินได้ ชายคนนี้ได้ยินเสียงภรรยาที่ร้องด้วยความร้อนใจ จึงฟาดเจ้าของร้านด้วยปืน แต่พอชายแก่ลุกขึ้นมาอีกทีเนี่ยเขาก็มีลูกซองในมือ ก่อนจะยิงปลิดชีพหัวขโมยคนนี้ แต่หญิงสาวเนี่ยก็ใช้ปืนสั้นเหนี่ยวไกจบชีวิตชายแก่เช่นกัน เธอหันไปเล็งปืนใส่ซิลาสที่นั่งชิลมองอย่างสบายใจแต่แรก หญิงสาวเหมือนคนสติแตก เธอสั่งให้ส่งเงินมาซะ ซิลาสนิ่งมากครับ เขาบอกให้เธอหายใจเข้า และหายใจออกใจเย็นๆ หญิงสาวย้ำคำเดิมด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ บอกว่าให้ส่งเงินมา ในเวลานั้นเจที่แอบอยู่ในห้องเปลี่ยนเสื้อเนี่ยเขาก็หยิบปืนเดินไปข้างหลังเธอ หนุ่มน้อยลังเล แต่ก็จบชีวิตเธอในที่สุดซิลาสถอนหายใจ บอกเจให้รีบเอาเสบียงแต่ว่าพอออกมาจากร้านเนี่ยเจก็เห็นเด็กคู่หนึ่งพี่สาวกับน้องชาย ซึ่งน่าจะเป็นลูกของสามีภรรยาเมื่อกี้ครับ เจรู้สึกสงสารจึงมอบเสบียงของตนให้ซิลาสบอกว่าไปกันได้แล้ว เมื่อเดินทางออกมาสักพัก เจถามซิลาสว่าเราน่าจะรับเด็กสองคนนั้นมาด้วยนะ อีกฝ่ายตอบกลับทันที จะรับไปที่ไหนล่ะ ซึ่งเจเองเนี่ยก็ตอบไม่ได้ ฟ้ามืดสนิทในขณะที่เจกำลังจะนอนเนี่ยเขาก็คิดถึงตอนที่อยู่กับโรสอีกครั้ง เขาถามโรสว่าเธอคิดยังไงกับเขา หญิงสาวบอกว่าเจเหมือนน้องชายที่เธอไม่เคยมี หนุ่มน้อยที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็รู้สึก fail มากครับ เขารับไม่ได้ โรสกล่าวขอโทษ แต่เหมือนเธอเนี่ยมีบางอย่างในใจ ในเวลานั้นเองพ่อโรสก็มาถึงหน้าบ้าน หญิงสาวจึงบอกให้เจมุดไปหลบใต้เตียงก่อน แท้จริงแล้วทั้งสองแอบคบกันครับ ไม่นานจอนพ่อของโรสเนี่ยก็พาเพื่อนๆเข้ามา โรสเอากรงแมวมากั้นไว้ที่ด้านหน้าเจ แต่แล้วไม่นานนักลอร์ดคาเวนดิสลุงของเจเนี่ยก็มาตามหาตัวเขา และพบว่าเจซ่อนอยู่ใต้เตียง เขาบอกเจว่าไม่ควรมาคลุกอยู่ที่นี่สุมหัวกับพวกชาวบ้านแบบนี้ ลุงลากตัวเขาออกมา แต่เจกลับไปยืนอยู่ข้างโรส และได้บอกความจริงว่าตนเนี่ยคบกับเธออยู่ ลุงก็นิ่งไป ก่อนจะตบหน้าหญิงสาวทำให้จอห์นโกรธมาก จนเขาผลักอีกฝ่ายหัวกระแทกหิน ถึงขั้นจบชีวิตเลย ทุกคนเห็นก็นิ่งมากครับ เจที่ตกใจและทำตัวไม่ถูกเนี่ยเขาวิ่งหนีไปในความมืด และนี่ก็คือสาเหตุที่โรสกับจอห์นต้องหนีและถูกตั้งค่าหัว กลับมาปัจจุบัน ฟ้าสว่าง เจที่ไม่ได้นอนทั้งคืนเนี่ยเขามองซิลาสที่ยังหลับสนิทอยู่ หนุ่มน้อยแอบเก็บข้าวของ แล้วก็ออกเดินทางต่อเพียงลำพังครับ แต่เมื่อเดินทางผ่านทุ่งหญ้ามาสักพัก เขาก็พบกับสุนัขตัวหนึ่ง พร้อมกับรถม้าและชายคนหนึ่งยืนอยู่ เจขี่ม้าเข้าไปหา บอกว่าเขามาอย่างสันติ ชายคนนั้นเชิญมานั่งด้วย เขาวางปืนลง แล้วก็นำเก้าอี้มาให้เจ ทั้งสองนั่งสนทนากัน ชายคนนี้เป็นนักเขียนชื่อว่าเวอร์เนอร์กำลังเขียนเรื่องราวของเผ่าอบอริจิน เขาเอ่ยถามทางตะวันตกมีข่าวอะไรบ้างอะเจบอกทันที มันมีแต่ความโหดร้ายและการทรมาน ก่อนจะถามกลับแล้วทางตะวันตกล่ะ ซึ่งคือทางที่เจกำลังจะไป เวอร์เนอร์ตอบ มีแค่ความฝันและงาน ฟ้ามืดสนิทหลังคุยมาพักใหญ่ ก็ถึงเวลาต้องเข้านอนแล้ว เวอร์เนอร์นำผ้าห่มมาให้ เจกล่าวขอบคุณ ทั้งสองก็แยกกันนอน เวอร์เนอร์พักในรถม้า ส่วนเจเนี่ยนอนข้างกองไฟ เช้าวันถัดมาเจรู้สึกตัว แต่เวอร์เนอร์ก็จากไปแล้ว เขาทิ้งไข่ไว้ใบหนึ่งที่ทับอยู่บนกระดาษทว่าพอเจจะเหยียบกระดาษมันก็ปลิวเพราะลม ซึ่งเวอร์เนอร์เนี่ยได้เขียนบอกทิศไว้ครับว่าทางทิศตะวันตกไปทางนี้ แต่มันก็ไร้ค่าแล้วหลังจากโดนลมพัดเจตอกไข่หวังจะกินทว่ามันก็คือไข่สด และตอนนี้ก็หล่นลงพื้น จบไม่ได้อะไรสักอย่าง หนุ่มน้อยจำต้องเดินทางต่อ แต่ก็เป็นไปอย่างล่าช้า ทั้งหิว ทั้งหมดแรง จนเจเจอเห็ดที่พื้น เขาจ้องมันหวังจะกิน กระทั่งซิลาสจูงม้าตามมา เขาแกล้งพูดว่าเห็ดนั้นกินได้ กินแล้วนายจะได้บินไปหาโรสไง เจถามซิลัสทันทีว่าคุณฆ่าเวอร์เนอร์ไปแล้วงั้นเหรอ อีกฝ่ายบอกว่าเปล่า ไม่เห็นต้องทำแบบนั้น เจยื่นเงินที่เหลือให้ทั้งหมด และขอให้พาไปด้วย ซิลัสตอบว่าแน่นอน พร้อมยื่นบิสกิตให้หนุ่มน้อย หลังเดินทางมาสักพักพวกเขาก็หยุดและมองดูโครงกระดูกประหลาดที่โดนต้นไม้ทับ ทั้งสองหัวเราะเพราะมันดูเหมือนชายคนนี้ ตัดต้นไม้แล้วโง่โดนมันทับตาย ในระหว่างเดินทางเนี่ยเจก็ฮัมเพลงถึงโรส ขณะที่ซิลัสแอบหยิบประกาศค่าหัวของโรสออกมาดู ก่อนจะยัดมันกลับเข้าไปในเสื้อ ไม่นานนักทั้งสองก็หยุดพักซิลัสโกนหนวดให้หนุ่มน้อย เจได้พูดขึ้น เขารู้แล้วว่าทำไมซิลัสต้องให้เขามาด้วยเพราะว่าซิลัสโดดเดี่ยว เจถามถึงครอบครัว ซึ่งพ่อของซิลัสอยู่ที่ไอซ์แลนด์แต่แม่อยู่ที่แคนาดา หนุ่มน้อยถามต่อว่าคุณไม่อยากไปอยู่กับพวกท่านเหรอ อีกฝ่ายเริ่มรำคาญ ตอบว่าไม่รู้ และสั่งให้เลิกถามสักที ซิลัสยังเสริมครับ เขาบอกว่าตัวเองสบายดี กระทั่งเจโผล่มา อีกฝ่ายก็สวนเลย ผมหรือคุณกันแน่ที่ต้องพูดแบบนั้น แต่แล้วจู่ๆซิลัสก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เขาหยิบปืนออกมา เป็นชายแต่งตัวดีคนหนึ่งครับที่เดินออกมาจากพุ่มไม้ เขาชื่อว่าเพนซึ่งเป็นอดีตหัวหน้ากลุ่มของซิลัส เพนหมุนตัวโชว์ว่าไม่มีอาวุธ เขาเชิญทั้งสองมาดื่ม เพนนั่งลง ก่อนจะรินเหล้าเขาถามเจว่าซิลัสยังไม่ตีตรานายสินะ ซิลัสยิ้มเหี้ยมๆตามได้บอกว่าไปตายซะเพน ซึ่งเพนพยายามแล้วครับ แต่ก็ไม่ตายสักที เขายื่นเหล้าให้และอีกแก้วให้เจ เพนถามเจว่านายจะไปทางไหน ตะวันตกใช่ไหม แต่ซิลัสเนี่ยก็ชิงตอบก่อนว่าพวกเขาจะไปทางเหนือ เพนหัวเราะและบอกงั้นก็ดี ฉันจะไปทางใต้ เพนหันไปถามเจว่าจะไปทางเหนือทำไม ตามหาคนรักนั่นเหรอ ดีแล้วที่จะไปทางเหนือ เพราะว่าทางตะวันตกเนี่ยมันจะมีแต่ปัญหาและพายุลูกใหญ่ก็กำลังจะพัดมา เหมือนเพนรู้ครับว่าเจเนี่ยจะไปทางตะวันตก แต่จงใจทำเป็นไม่รู้ พระอาทิตย์ตกดินซิลัสที่เมาได้ที่เนี่ยเขาสอนให้เจควงปืน แต่หนุ่มน้อยก็ทำไม่ได้สักทีครับก่อนจะขอตัวไปฉี่ซิลัสจึงบอกให้ไปไกลๆแคมป์หน่อย เพนที่อยู่กับซิลัสเพียงลำพังเนี่ยเขาบอกทันทีว่าดีใจที่เห็นซิลัสและเจเดินทางมาพร้อมกันหนึ่งคนเป็นเทวดา อีกคนเป็นปีศาจซิลัสบอกเพนว่าเขาไม่ใช่เทวดา ก่อนจะล้มตัวด้วยความเมา เพนดึงตัวเขาขึ้นมา และบอกซิลัสฉันมองแผนการของนายออก แกล้งตามเจไปเพื่อจะฆ่าโรส จะทำยังไงกับเงิน 2,000 ดอลลาร์ล่ะ กระทั่งเพนบอกจริงจัง ให้กลับเข้ากลุ่มเราซะ แต่ซิลัสปฏิเสธทันทีครับ ฉันไม่ชอบหน้านายว่ะ ซึ่งมือเนี่ยก็จ่อปืนพร้อมยิง จนเพนต้องถอยไป หลังจากที่ฉี่เสร็จเนี่ย เจกลับไปหาซิลัส แต่กลับเจอกลุ่มคนแปลกหน้า แถมยังมีเด็กสาวกับเด็กชายที่เขาเคยเจอตอนอยู่ร้านค้าด้วย เจถามพวกคุณมาทำอะไรอะเพนกับซิลัสไปไหน ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเจเขาหลงทางเองครับก่อนจะรีบกลับแคมป์เดิมเจพบกับซิลาสบอกเรื่องกลุ่มคนที่ตนเจอเมื่อครู่ซิลาสเหมือนไม่สนเขาเอ่ยถามจริงจังนายรักโรสมากไหมเจตอบว่าแน่นอนซิลาสบอกเลยงั้นนายกลับบ้านไปซะแต่หนุ่มน้อยตอบโรสมีแค่ผมคนเดียวซิลาสบอกเจว่าเปล่าเธอไม่มีใครเจได้ยินเนี่ยก็โกรธเขาตรงไปบวกกับซิลาสแต่ฝีมือมันก็คนละชั้นครับซิลาสหยุดไว้ก่อนจะจากไป ฉากตัดมาตอนรุ่งเช้าซิลาสสะดุ้งตื่นเขาพบว่าน้ำกำลังท่วมเจตะโกนบอกผมหาปืนไม่เจอซิลาสหันไปหาปืนตัวเองซึ่งมันก็จมในน้ำเขาสะบัดอย่างหัวเสียทั้งสองช่วยกันเก็บของอย่างทุลักทุเลในอีกด้านหนึ่งของภูเขาครับนี่คือโคโตเระชายอินเดียนแดงเพิ่งกลับมาจากล่ากระต่ายเขาอยู่กับพ่อโรสจอนที่ย้ายมาอยู่ที่นี่และโรสเองเนี่ยเธอก็แต่งงานกับโคโตริแล้วทั้ง3คนอาศัยอยู่ที่นี่อย่างสงบในเวลาเดียวกันซิลาสกับเจกำลังเก็บข้าวของที่ถูกน้ำท่วมซิลาสบ่นว่าตอนนี้ปากคอเขาแห้งไปหมดละเจก็พูดว่าหัวเขาเองก็แทบจะระเบิดเช่นกันซิลาสถามหนุ่มน้อยว่าจำเรื่องเมื่อคืนได้ไหมเจบอกว่าเขาจำได้แค่เพนกับฝนตกเจมองไปยังเชือกที่ซิลาสถืออยู่จึงบอกให้ส่งมันมาจากนั้นหนุ่มน้อยเนี่ยก็ขึงเชือกระหว่างม้าทั้งสองแล้วตากผ้าไว้ตรงกลางทำให้ไม่ต้องรอผ้าแห้งเดินทางได้เลยซิลาสก็ยิ้มกล่าวชมว่าทำได้ไม่เลวซึ่งตัวซิลาสนั้นเขาเข้าแก๊งเพนในตอนที่อายุเท่ากับเจครับเวลานั้นเนี่ยเขารู้สึกดีมากแต่เมื่อพอแยกทางกันเขาก็พบว่ามันดีกว่าไม่นานนักเจและซิลาสก็มาถึงป่าซิลเวอร์โกดที่ทั้งสองตกลงค่าจ้างกันเอาไว้ว่าให้มาส่งถึงที่นี่ซิลาสหยุดม้าเขามองไปที่เพนและพวกซึ่งตามมาอยู่ไม่ไกลนักครับเจถามว่าพวกเพนต้องการอะไรอะซิลาสตอบทันทีพวกของเพนคือนักล่าฆ่าหัวเช่นกันพวกเขามาตามล่าโรสและพ่อของเธอเพื่อเงินรางวัลและแล้วซิลาสก็หยิบประกาศจับมาให้หนุ่มน้อยดูและเมื่อเจได้รู้เนี่ยเขาก็น่าเสียและตระหนักได้ทันทีว่าตนเองเนี่ยกำลังพาพวกเพนไปหาโรสเจจึงเสนอซิลาสต้องล่อพวกเพนไปทางใต้ซิลาสบอกเลยถึงทำแบบนั้นก็จะมีคนอื่นไปเก็บพวกเธออยู่ดีเจจึงถามซิลาสรวมคุณด้วยเหรอซิลาสไม่ตอบเขาเปลี่ยนมาคุยเรื่องป่าข้างหน้าซึ่งคนพื้นเมืองเรียกป่านี้ว่าสถานที่ของวิญญาณและต้นไม้ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปซิลาสก็ฟังมาจากเพนอีกทีและคิดว่าพวกมันเนี่ยคงไม่กล้าตามเราเข้าไปซิลาสและเจเริ่มเข้าในป่าในขณะที่เพนพวกเขาได้แต่จ้องมองทางด้านโรสเองเนี่ยจู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นจอห์นจึงเดินออกไปรับหน้าเขาถามว่าใครชายแปลกหน้าตอบว่าเขาคือบาทหลวงวิกเตอร์เขามาตามหาชายที่ชื่อว่าปาร์เกอร์จอห์นเปิดประตูแล้วบอกที่นี่ไม่มีคนชื่อปาร์เกอร์เขาเชิญบาทหลวงเข้ามาในบ้านแต่ด้านหลังเนี่ยโรสกลับเล็งปืนพร้อมยิงวิกเตอร์ที่เห็นจึงบอกว่าไม่เป็นไรพอจอห์นเห็นลูกสาวเขารีบยึดปืนจากมือเธอพร้อมกับเอ่ยขอโทษบาทหลวงแต่วิกเตอร์ก็อวยพรจอห์นและภรรยาจอห์นตอบทันทีนี่ไม่ใช่ภรรยาลูกสาวผมวิกเตอร์ก็จากไปจอห์นบอกโรสตอนนี้พวกเราอยู่ห่างจากสกอตแลนด์มากคงไม่มีใครรู้ว่าเราอยู่ไหนรวมถึงว่าพวกเราคือใครแต่โรสเนี่ยกลับกังวลใจแปลกๆวิกเตอร์มันรู้อยู่แล้วว่าเธอเป็นลูกแต่แกล้งพูดว่าเป็นภรรยาแต่จอห์นคิดต่างชายคนนั้นเป็นแค่บาทหลวงและตอนนี้ฝนก็กำลังจะมาหลังจากเข้าป่ามาสักพักเจกับซิลัสก็พักม้า สวมเสื้อผ้าที่ตากจนแห้งในเวลานั้นเจเห็นอะไรบางอย่างหลังพุ่มไม้ไม่ไกลนักเขาเรียกซิลัสมาดูแต่ซิลัสบอกมันอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาจากการเมาค้างแต่ว่าทันใดนั้นลูกธนูเนี่ยก็ลอยเข้ามาหาเจเด็กน้อยยกมือขึ้นกันจนมันเสียบทะลุมือเขาซึ่งเป็นพวกอินเดียนแดงครับเจตกใจจนทำอะไรไม่ถูกพวกมันขโมยม้าทั้งสองแต่ก็ได้เชือกที่เจผูกเอาไว้ทำให้พวกมันเนี่ยร่วงตกม้าก่อนที่จะรีบหนีไปก่อนซิลัสเดินชิวมาหาเจเขาดึงลูกธนูออกให้ส่วนหนุ่มน้อยเนี่ยก็ร้องเสียงหลงอีกด้านหนึ่งบาทหลวงวิกเตอร์จริงๆแล้วเนี่ยเขาคือนักล่าฆ่าหัวเช่นกันเขาอยู่ไม่ไกลจากบ้านโรสนักกำลังใส่กระสุนลงปืนยาวในขณะที่จอนกำลังซ่อมรั้วอยู่ไม่ไกลตัวบ้านนักวิกเตอร์ขึ้นลำกล้องไปที่จอนแต่เวลานั้นโรสกับโคโตริเนี่ยก็ออกมานอกบ้านพอดีทำให้บาทหลวงลังเลใจเวลาเดียวกันครับเจที่ทำแผลแล้วเสร็จก็รีบเดินทางออกจากป่าและในที่สุดเขาก็มองเห็นบ้านโรสแล้วหนุ่มน้อยรู้สึกดีใจมากเดินทางมาไกลก็ถึงสักทีทว่าตอนนั้นซิลาสเนี่ยก็ลากตัวเจมามัดไว้กับต้นไม้เจคิดว่าอีกฝ่ายจะฆ่าจึงบอกให้ทำไวๆแต่ซิลัสบอกว่าไม่เขาไม่ได้ต้องการฆ่าเจที่ทำแบบนี้ก็เพื่อช่วยชีวิตเจต่างหากหนุ่มน้อยตะโกนบอกผมจะปกป้องโรสจนกว่าจะตัวตายซิลัสบอกทันทีนั่นแหละที่ฉันกลัวซิลัสขึ้นมาและควบไปบ้านโรสในเวลาเดียวกันโรสและโคโตริเพิ่งจะกลับเข้าไปในบ้านบาทหลวงก็เล็งปืนก่อนจะเหนี่ยวไกสังหารจอนคารั้วซึ่งเสียงปืนก็ดังลั่นทำให้ทุกคนได้ยินพร้อมๆกันซิลาสรีบขี่ม้าตรงดิ่งไปที่บ้านโรสขณะที่เจก็พยายามตัดเชือกเพื่อจะไปช่วยส่วนโรสเองเธอก็ตะโกนเรียกชื่อพ่อทว่าไม่นานนักพวกของเพนก็ตามมาทันแล้วครับทั้งแก๊งเดินผ่านเจไปโดยไม่มีใครสังเกตเห็นซิลาสขี่ม้ามาจนถึงซึ่งตอนนี้เขาไม่มีปืนครับซิลาสร้องเตือนพวกโรสว่ามีคนจะมาฆ่าพวกคุณเนี่ยแต่โรสเนี่ยกลับเล็งปืนมาที่เขาซิลาสบอกหญิงสาวผมเป็นเพื่อนแต่พอหันหลังกลับไปซิลาสก็โดนบาทหลวงยิงทะลุแขนชายหนุ่มรีบหาที่หลบแต่ก็โดนยิงขาอีกนัดทว่าบาทหลวงที่ชะล่าใจมันก็ถูกเพนที่แอบย่องมาข้างหลังจัดการยิง headshot ในที่สุดเพนสั่งลูกน้องฆ่าทุกคนในบ้านหลังนั้นและพวกเพนทั้งหมดก็ระดมยิงใส่บ้านโรสแบบไม่ยั้งข้าวของกระจุยกระจายโคโตริดึงตัวโรสมาหลบส่วนเจเนี่ยก็ตัดเชือกได้สำเร็จแล้วเขาวิ่งเท้าเปล่าตรงไปยังบ้านโรสด้วยความร้อนใจในตอนนั้นโคโตริคว้าปืนยาวเพื่อมายิงช่วยโรสที่เพิ่งสอยลูกน้องเพนตายไปหนึ่งแต่ว่าลูกน้องเพนอีกคนเนี่ยก็บังเอิญเจอซิลาสครับมันกำลังจะยิงฆ่าเขาทิ้งแต่ก็ดันถูกลูกหลงดับซะเองสองฝ่ายก็สู้กันอยู่แบบนั้นกระทั่งโคโตริเห็นว่าศัตรูเนี่ยหลบอยู่กองหญ้าเขาวางปืนและเดินออกไปซิลาสนั่งชิลหยิบเอาไม้ขีดไฟจากศพพวกเพนมาจุดซิก้าแล้วก็เริ่มฮัมเพลงออกมาในขณะที่โรสกำลังวุ่นอยู่กับการใส่กระสุนเสียงปืนก็ดังขึ้นไม่หยุดส่วนเจเขาก็วิ่งฝ่ามาจนถึงบ้านโรสทว่าในตอนที่เข้าไปในห้องเนี่ยโรสก็ยิงเข้าที่หัวใจหนุ่มน้อยเพราะคิดว่าเป็นศัตรูเธอไม่มองหน้าเขาด้วยซ้ำจากนั้นก็หันไปยิงนอกหน้าต่างต่อโคโตริที่กลับเข้ามาเขาใช้เลือดของเจมาทาที่หน้าผากก่อนจะหยิบปืนยาวส่งให้โรสเขาจูบลาเธอซึ่งเจเนี่ยก็มองอยู่โคโตริยิงธนูไฟใส่พื้นหญ้าจนพวกเพนที่หลบอยู่เนี่ยต้องเผยตัวออกมา และโดนโรสยิงเก็บทีละราย ในเวลานั้นเธอมองเห็นร่างของโคโตเระที่นอนตายอยู่หน้าบ้าน โรสที่เศร้าใจทรุดตัวลงกับพื้น สายตาเธอค่อยๆมองไปที่ด้านหลัง และสังเกตเห็นชายคนหนึ่งที่นอนหายใจอย่างอ่อนแรง พร้อมเอ่ยเรียกชื่อเธออยู่ เมื่อโรสมองหน้าชัดๆ เธอก็รู้สึกช็อกเจนั่นนายเหรอ เธอคลานเข้าไปหาหนุ่มน้อย เจยิ้มแล้วจับมือเธอ โรสเอ่ย เด็กโง่เอ้ย ก่อนจะร้องไห้ออกมา ตอนนั้นเองครับเพนเนี่ยก็เดินเข้ามาพอดี เขาเอ่ย มันจบแล้ว แต่โรสเนี่ยก็แอบขึ้นไกปืน ส่งมันให้กับเจ เพนสั่งหญิงสาวค่อยๆหันมา ก่อนจะเล็งปืนไปทางโรส แต่แล้วเสี้ยววิโรสก็ก้มหลบลงกอดเจ พร้อมกับหนุ่มน้อยที่ยิงสังหารเพนลงตรงนั้น ซึ่งเขาก็ล้มตายคาที่ ส่วนเจเองเนี่ยหลังจากที่เหนี่ยวไกเขาก็สิ้นใจในเวลาต่อมาครับซิลาสที่ฝืนตัวเอง เขาพยายามลากตัวเองขึ้นมาช่วยโรส แต่แล้วก็พบว่าเจตายไปแล้ว ซิลาสดูเศร้าไม่น้อย เขาบอกโรสว่าเจรักเธอหมดหัวใจ แต่หญิงสาวตอบทันที เจเลือกรักคนผิด ภาพจับไปยังผู้คนที่จบชีวิตในหนังเรื่องนี้ หลายวันผ่านไปบ้านของโรสเวลานี้ เธออยู่กับเด็กสองคนที่เสียพ่อแม่ไป ขณะที่ซิลาสเขาเองก็อยู่ที่นี่ด้วยครับ เพื่อดูแลโรสกับเด็กๆ ซึ่งหนังก็ไม่ได้บอกชัดเจน ว่าทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันไหม ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะจบลงตรงนี้ และนี่คือ Slow West ทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 6.9 เต็ม 10 คะแนน ส่วน Rotten นักวิจารณ์ให้ไว้ที่ 92%ฝั่งคนดู 74%ครับ ใครชอบแนวนี้ก็บวก1มาได้ สามารถดูเต็มเรื่องได้ที่ Apple TV และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ